สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้กับคอลัมน์เปลวสีเงินประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้คุณเปลวใช้ชื่อคอลัมน์ว่ารหัส 3 ตัวเลขไว้วางใจ ขึ้นต้นอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้หมายถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ยุทธจักรต้องตื่นตัวแต่ว่าไม่ตื่นเต้นครับเมื่อ2ท่านผู้เฒ่าคือชาญวิทย์กับพนัสเนี่ยแบกเครดิตของ อดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณบดีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมกับ หลักทรัพย์นะครับเพื่อไปเป็นนายประกันให้กับเพนกวิน อานนท์สมยศหมอลำแบงค์ ผู้ต้องหาความผิดมาตรา 112 116 และอื่นๆนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการขอประกันครั้งที่ 3 หลังจากที่ 2 ครั้งแรกศาลไม่อนุญาตให้มีการประกันตัว ในเมื่อทั้งสสทั้งอาจารย์ยื่นประกันตัวไปแล้วก็หมดน้ำยาถึงขั้นปรมาจารย์อย่างชาญวิทย์และพนัสต้องออกหน้ามาประกันเองเช่นนี้นะครับ ยุทธจักร3นิ้วและสำนักสลิ่มต่างก็ตื่นตัวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวคืออยากจะรู้นะครับว่ารอบนี้ ศาลจะมีคำสั่งอย่างไร พอตกบ่ายครับท่านผู้ฟังครับศาลได้พิจารณาคำร้องแล้วนะครับทนายบอกว่าศาลให้เหตุผลศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว โดยแสดงเหตุผลเอาไว้อย่างชัดแจ้งแล้วกรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากศาลอนุญาต ให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้ง4ไปอาจจะไปก่อเหตุภยันตรายเดียวกันกับที่ถูกฟ้องอีก จึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ยกคำร้องครับ ก็หมายถึงว่าศาลเนี่ยไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ได้นำตัวเพนกวินอานนท์สมยศและก็หมอลำแบงค์เนี่ยกลับไปขังเอาไว้ที่คุกลาดยาวต่อไปตามเดิมนะครับ คำว่าต่อไปตามเดิมเนี่ยท่านผู้ฟังครับในที่นี้หมายความว่ายังไง นายกฤษดางนุจจรัตน์นะครับทนายความก็บอกกับนักข่าวว่า คือถ้าไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีก็ต้องติดคุกไปตลอด3ปี ในระหว่างพิจารณาคดีโอ้เรียกกันว่ากินฟรีอยู่ฟรี3ปี วาสนาถึงปานนั้นนะครับ ในยุทธภพเนี่ยราวนักบูวิจารณ์กันอื้ออึงครับขนาดสื่อแปรผู้สำเร็จวิชา3ดัชนีทะลวงแผ่นดิน ออกหน้ามาเองขนาดนี้กระนั้นเลยราคาอีแปะเดียวก็ยังไม่มี รอบที่4นี่เห็นทีธนาธรปิยบุตรศิษย์คนโตของสำนัก ผู้ได้รับการถ่ายทอดและฝึกปรือวิชาล้มฟ้าล่มแผ่นดินสำเร็จแล้วคงจะต้องแบกยี่ห้อเจ้าสำนักรุ่นใหม่ขนอีแปะมาเป็นนายประกันเองบ้างนะครับกรณีนี้ ชาวเสียมก๊กก็คือชาวสยามเนี่ยนะครับเมื่อทราบข่าวว่าศาลไม่ให้ประกันสี่มารพิการนิ้วต่างก็แซ่ซ้องพากันร้อง สถิตยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก คุณเปลวบอกว่าการที่สองซือแป๋เนี่ยออกหน้ามาประกันเองนี่มีอะไรเป็นแรงผลักดัน ทำให้ต้องยักแย่ยักยันแบกยี่ห้อออกมาเช่นนี้นะครับทุกคนอยากรู้ครับ เล่าฮูเองก็อยากจะรู้ ฉะนั้นลองฟังผู้เฒ่าชาญวิทย์เบ่งลมปราณสาธยายสักหน่อยก็ดีนะครับ เนื้อความที่อาจารย์ชาญวิทย์บอกก็คือว่าผมหมายถึงอาจารย์ชาญวิทย์เนี่ยนะครับกับอาจารย์พนัสเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เรียนหนังสือมาด้วยกันเรามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างใกล้ชิด ในแง่วิชาความรู้ที่เรียนมาเราสองคนก็ต้องการยืนยันหลักวิชาการ อย่างอาจารย์พนัสระบุถึงหลักนิติศาสตร์สากลว่าควรจะเป็นอย่างไรในแง่คดีความ ส่วนของผมก็ใช้หลักประวัติศาสตร์สากลว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมเชื่อว่าสิ่งที่คนทั้งสี่กำลังทำอยู่และคนรุ่นใหม่กำลังทำอยู่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์สากลของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วโลกที่ยังคงอยู่เป็นจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับจำนวนสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ สถาบันกษัตริย์ที่มั่นคงเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนยกตัวอย่างที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือสหราชอาณาจักรอังกฤษ สถาบันกษัตริย์ของอังกฤษนั้น ได้ปฏิรูปมาจนกระทั่งมั่นคงอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ตัวอย่างที่ใกล้เราที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะครับสถาบันจักรพรรดินั้นหลังจากที่ได้ถูกใช้อ้างอิงใช้โหนโดยฝ่ายรัฐบาลทหารของญี่ปุ่น จนกระทั่งเข้าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองต้องแพ้สงครามด้วยการโดนระเบิดปรมาณูไป2ลูก อย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า สถาบันพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นปัจจุบันก็คือสถาบันที่ได้รับการปฏิรูปไปแล้วดังนั้นผมเชื่อ ว่าข้อเสนอของเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่รวมทั้ง4ท่าน ที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็คือข้อเสนอที่ถูกต้องตามหลักวิชาการประวัติศาสตร์ ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ของสถาบันกษัตริย์ระดับสากลเพราะฉะนั้น ผมจึงต้องพูดว่าทั้งอาจารย์พนัสและผมยินดีมากที่จะเป็นคนช่วยผลักดันในเรื่องนี้ ได้ฟังอย่างนี้แล้วคุณเปลวก็เลยสรุปบอกว่าโอเคชัดเจนครับ สองผู้เฒ่านี่ยอมรับแล้วนะครับว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ3นิ้วปฏิบัติการปฏิปักษ์ต่อพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ดีครับ ผมอึดอัดแทนมานานแต่เห็นเข้าแต่ข้างหลังมาตลอดครั้งนี้ จะกันไปสักทีหนึ่งส่วนที่ว่าจะมาชุมนุมกันเองไหมเท่าชาญวิทย์อ้างว่าแก่แล้วครับแล้วก็ยังออกตัวได้ว่าผมไม่ใช่พ่อยกนะ ผมก็ชอบดูทรายเจริญปุระแม่ยกแห่งชาตินอกจากจะเก่งกล้าหาญยังสวยอีกต่างหาก นี่แหละครับคุณเปลวเลยบอกว่าเมื่อประกาศชัดเจนก็ไม่มีอันใดต้องว่ากล่าวอื่นนะครับนอกจากการชื่นชมยังไงก็น่านับถือกว่าพวกจานซ่อนหน้าในตูดเด็กนะครับ คุยควันหลง ศึกอภิปรายกันบ้างเห็นว่าพรรครัฐบาลเนี่ยแหกแผลกันเองตอมกันเองหึงเลยโดยเฉพาะ พรรคพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยในประเด็นของ6สสดาวเลิกพรรคพลังประชารัฐงดออกเสียงให้กับรัฐมนตรีศักดิ์สยามนะครับ ในขณะที่สสภูมิใจไทยโหวตให้รัฐมนตรีพลังประชารัฐทุกคน นายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยข้องใจมากนะครับเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลลูกพรรค4คนนี่แหกมติไปโหวตให้กับรัฐมนตรีอนุทิน ก็ลงเล่นกันใหญ่ครับบอกว่าสสแหกมติพรรคบ้างคำถามก็เกิดขึ้นว่าผิดไหมที่สสเนี่ยแหกมติพรรค คำตอบคือผิดใจผิดมารยาท อันนั้นผิดแน่ครับแต่เรื่องกฎหมายกฎพรรคเนี่ยไม่ผิดนะครับพรรคไหนเอาเรื่องโหวตขัดมติพรรคไปลงโทษสสพรรคนั้นละผิด เอากันตรงๆชัดๆนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา124เขียนเอาไว้เลยครับบอกว่า ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ประชุมวุฒิสภาหรือที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา สมาชิกผู้ใดจะกล่าวถ้อยคำในทางแถลงข้อเท็จจริงแสดงความคิดเห็นหรือออกเสียงลงคะแนนย่อมเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาด ผู้ใดจะนำไปเป็นเหตุฟ้องร้องว่ากล่าวสมาชิกผู้นั้นในทางใดๆมิได้ คุณเปลวก็บอกต่อนะครับบอกว่าและรัฐธรรมนูญมาตรา114ระบุชัดนะครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆฉะนั้นคุณเปลว บอกว่าอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่ครับใครมากใครน้อยทดเอาไว้ในใจครับเอาเป็นว่าสอบผ่านทั้ง10รัฐมนตรีคัดลอสจบแค่นี้พอ แต่ที่น่าใคร่ครวญจากตัวเลขระดับ3บิ๊กก็คือนายกประยุทธ์272ถือว่ามาตรฐานจากจำนวนรวมสสพรรครัฐบาลนะครับนายอนุทิน275นี่เกินมาตรฐานนะครับคะแนนฝ่ายค้าน ไหลมาล้นให้ได้เกินจำนวนสสซีกรัฐบาลซึ่งตามตัวเลขนี้ก็บอกว่ามหาจักรฟักตัวเป็นใหญ่ความในใจสะสมสสพร้อมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทุกเมื่อ ส่วนนายจุรินทร์ได้268อันนี้ถือว่าต่ำมาตรฐานนะครับประเด็นสำคัญก็คือลูกพรรคตัวเองแท้ๆ3คน ไม่โหวตเสียงให้หัวหน้าพรรคก็ถือว่ากำลังตกที่นั่งทศกัณฐ์สั่งเมืองนะครับทศกัณฐ์เนี่ยมี10หน้า10ปากก่อนตายปากที่1นี่ก็พิลาปรำพัน บอกว่าโอ้พี่เพกเอ๋ยชะไหนเลยมาแกล้งฆ่าพี่ ตัวเราก็จะบ๊วยชีวีในเวลานี้ด้วยศรพิษ สำหรับนายกรัฐมนตรีจากตัวเลขต้องหมั่นท่องอิสระยานภาษิตให้ขึ้นใจนะครับ อิสระยานภาษิตที่ว่านี้ก็คืออันเสาหิน8ศอกตอกเป็นหลัก ไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหว จงฟังหูไว้หูคอยดูไปเชื่อน้ำใจดีกว่าอย่าเชื่อยุ เอวังครับ